สวัสดีค่ะ พบกับบีมอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้หน้าฝน ลูกค้าท่านใดที่เจอปัญหากระจกรั่วซึมน้ำเข้าลมเข้านะคะ เดี๋ยววันนี้บีมจะพามาดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างค่ะ น้ำเข้าอาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเลยนะคะ อย่างเช่น ใช้กาวทั่วไปติดตั้งบริเวณกระจก เมื่อผ่านการใช้งานระยะหนึ่งอะค่ะทำให้ประสิทธิภาพการยึดเกาะระหว่างกาวกับตัวถังเนี่ยหลุดล่อน จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำเข้ากระจกได้ค่ะ เมื่อผ่านมาระยะหนึ่งอะค่ะ อาจจะทำให้ตัวถังเกิดสนิมได้ด้วยนะคะ ซึ่ง Top Car Glass ของเรานะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ sikatackgo เกรดพรีเมียมคุณภาพสูง ใช้สำหรับงานติดตั้งกระจกรถยนต์โดยตรงค่ะ ที่สำคัญนะคะ แห้งเร็วภายใน 2 ชั่วโมง ไม่ทำให้ตัวถังเกิดสนิม และไม่มีกลิ่นรบกวนภายในห้องโดยสารเลยค่ะ อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะระหว่างกระจกกับตัวถังได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ ติดตั้งที่ Top Car Glass ของเรา เรามีการรับประกันการติดตั้งให้ลูกค้าตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยค่ะ ทีมช่างของเรามีประสบการณ์การทำงานมากกว่า 20 ปีกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าท่านใดที่เจอปัญหาเหล่านี้นะคะ สามารถติดต่อ Top Car Glass ได้ทั้ง 4 สาขาเลย หรือไม่ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ call center นะคะ 095 450 9000 ค่ะ บ๊ายบาย